เมล็ด ต้นเค็งนะครับ ต้นเค็งหรือว่าต้นหยีต้นนาง¼ ซึ่ง ผมมาเก็บ เพื่อจะเอาไปเพาะนะเป็นเมล็ดปีที่แล้วนะครับ ลักษณะ <coughs> ก็ยังมีความ สมบูรณ์นะครับ เป็นต้นเค็งที่มาเก็บนี่เป็นลักษณะอยู่บนภูนะครับ ลักษณะก็จะเป็นหินทรายนะครับต้นนี้อายุแก่นะครับ แก่มาก แต่ว่าต้นไม่ใหญ่นะครับ ต้นนิดเดียวเอง เกิด <coughs> มาหลายปีนะครับ ตัวนี้ คนอายุ 30 เกิดมาก็เจอนะครับ แต่ว่ามันเท่านี้นะครับ ไม่โตกันอีก มีแต่อายุแก่ลงเรื่อยๆนะครับ ผลนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ นี่ครับ ลักษณะของเมล็ดด้านในของมันนะครับ ก็จะมีความเรียบรื่นออกเป็นสี สีน้ำตาลเหลืองอ่อนๆนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนี่ไม่ค่อยตรง ไม่ค่อย กลม ไม่ได้ทรงเท่าไหร่นะครับ ขนาด ประมาณ 3 มิลนะครับ 3-4 มิลนะครับ นี่เป็นลักษณะต้นนะครับ ที่มาเก็บ ต้นไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าอายุนี่มากมายนะครับ เรียกว่าสภาพที่เกิด ทำให้เป็นเช่นนี้นะครับ